สบายดีพี่น้อง เป็นตากล้องให้น้องนัดก่อนพี่น้อง
อืม
เจ้าสาวเพิ่นบ่มีมือถ่าย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีค่ะ
สร้างกะงามเนาะสร้างกะ
จะได้
โอ้ยขอบใจเด้อ
สร้างนะงามกว่าเจ้าสาวได้ไปงานใดก็ได้ บอกให้ลุดๆได้แต่งหน้านั้น
จังนั้น จังนั้นว่าออกไปภาษีลงผู้ใดเนาะผู้อัน
เออ โพดเนาะสร้างนะบ้านเต็มสร้างนะ
จัดเต็มเลยนะ
ตื่นตื่นแต่ตีสี่
มา ไปงานใดก็ขาเจ้าสาวล้วนๆเออ
บ่ได้ตั้งใจ
นางเป็นช่างขาเจ้าสาวโดยเฉพาะแล้วก่อนเนี่ยนะ
เออ
โอ้ย ถ้าเจ้าบ้าแบบว่าเบาๆแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
จักโมงเฮ้ยเจ้าบ่าวมา
สักหน่อยแล้วเขากำลังมา
อืม
เจ้าบ่าวน่ะใส่เสื้อยืดธรรมดา
โอ้
เจ้าสาวเด้
อัดสีด
ลงลงพื้นสองสั้น
เจ้าสาวอัดสีซะเต็มที่เลย
โอ้ยมีโดริอายด้วยทันที
กะยาดอก ผู้ใดเป็นผู้หญิงห้ามอยู่สวย ต้องเอาสวยกว่าผู้ชายโลด
แม่ไม่ใช่ผู้ชายหล่อกว่าเนาะ
เออ
อืมเบิ่งในเมียมันเฮ็ดโตโซอยู่ผัดว่าตายหาแล้วเฮา
ตายพอชูพอเมียมันคืองามแต่ชูพอ
บ่ได้เลย
น้ำได้ก็สิมาบัดนี้
พระเจ้ามาแล้วยังทันฮอด
แปดโมงครึ่งแล้ว
สวยเติบแล้ว
มาแล้วทันฮอด
อืม กำลังขี่รถอันร้อยสี่สิบอยู่
แปดโมงครึ่งแล้วได้ยิง
งามอีหลีเด้น่ะ
พอละคุณพี่เฮาอะได้เรื่องแหละ
ห้องก็ฮู้ว่าตัวเองงามเนาะ
ไฮไลท์เด้ไฮไลท์แล้วบ่
งามได้หนูพอละหนู พอละคุณพี่ โอเคแหละ
พอแล้วค่ะไปให้ไรน่ะมันสิเนาะ
เออบ่บ่
มันสิเป็นตาย้านหั่นเด้
เออมันสิ
ยันว่าบางบางบางแบบว่าพอแบบว่ายิ้มแย้มยิ้ม
แม่น
บ่ออกไปข้างนอกมันสิเหลือมมาพันเด้
แย้ม เหลือมาก
ออกแสงนะคะ
อืม
บ่แม่นของแกงกลางเว้นมา
เอา
โอเคเลยหนูโอเคเลย
เอาบ่ สิเอาออกแสงบ่
บ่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 ต้องต้องแปลงเล็บให้พี่มามามา
บ่เอาเฮ้ยบ่เอา
คือว่าเอ่ยถือมาอยู่เอ่ยว่า
ใช้สินเฮ้ยตัวนี้บ่
เออสีหนงสีเท่านั้นแหละ
เล็บบอกคือว่าเอ่ยถือมาอยู่แล้วทั้งว่าเอ่ยบ่ได้เบิ่งเฮ้ย เอาเพชรใส่บ่
เอ้ยจะเบามาแล้ว
บ่ใส่แปลงแปลงหัวธรรมดา
อ้าวยังเลย
มีแต่คน YouTube ผสม
เพราะว่าเอ่ยบ่ได้เบิ่งเจ้าส่งไปให้
อย่าตกใจเฮ้ย
อันนี้ก็
เจ้
มีเอ้ยน้องเป็น YouTube
สิตามมาถั่วเมื่อคืนแล้วแต่ว่าไปจับโคกแล้วลุกปุดเลย
อืม
เป็นแนวใดคุณน้องย่างเข้ามาบ่ปาก
กะไปคือดำพยากันบ่ปกอยู่เนาะยังเห็นอยู่คือเก่ามันบ่เนียน
อีหยัง
อุ้ยอย่าท่านาหลาย
พอดีงามแล้ว
อืมอย่าท่านาหลาย
พอดีเลยบ่ต้องเอาโปกดอก อืมสำนี้เจ้าโปกมันสิอดโลด
ไม่กันท่าให้โป๊กมันได้ได้
เมื่อนี้ดังอยู่เอออย่าบีบอีตาหนาวมึงกูเจ็บ
นี่จับกล้องให้ในอ้น
อ่าเนาะไอ้บ่มีอะไร
กูเห็นกันเนื้อนวลลายอยู่
กูไปเห็นอีมิกเมื่อวานกูกลับไปถ่วงมา
โอ้ยเพิ่นงามเนาะเพิ่นงามอีหลีได้บ่ดีล่ะ
อุ้ยสั่งกันปากหวานเออสั่งกันสั่งปากหวาน
สะออน สะออนแล้วแจ้งหั่นเด้ บ่แบบว่ามันอำลำไปเลยฮะปกติหนัง
เบิ่งมันแน่นี่
โอ้สุดจะเหลื่อมหยุบๆเนาะ
ยิ้มยุบ
เออ
งามได้ถือต้องอ่ะ
งามแล้วเฮาก็ว่างาม
เออสีเนื้ออีก
อืม
งาม
สีกระถือเออสีกระถือเขา
ถูกต้องเลยซีนก็
หน้าตาก็งามเนาะ
เออสีกระถือเขาละสี
มัน เพิ่นเพิ่นคือ
เล่าบ่ได้คือโตแล้วได้บัดเป็นคือไปทุกที่ไปเล่าอ่ะ
เออเป็นไปตัวที่แบบจะคือไผ
ป้า เป็นอะไรเป็นที่บ้าบ่หรือเป็นคน
ที่ว่าว่างามก็บ่ว่างามเป็นไปตัวที่ตัวนี้มันงามหรือบ่งามป้านี่ฮะ
อะไร
เป็นไปตัวที่แล้วมันบอกคืออีนาด
มันมาคือนางนาดเพิ่นว่า
เออ
คนเก่าหายไปแล้ว
มันจะคือคนนอกคนหยัง
น่า เกาหลีพุ่นเนาะนะ
อืมคือคนเกาหลีนั่น
เออ
เออ
ย่างไปทางนั้นไหน
เออ มันคือคนนอก
แจ้ง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ
เอฟซีสิก็ชวนหากซะแล้วเกาหลี
เกาหลีเกาดัก เปล่ามาถ่วงก็เป็นปัตติบแล้วบ่วะ
เป็นไปทั่วทีปแล้ว
เออมันมันต่างเก่าเด้
อืมมัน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 เก่า กูแค้นเขาเลยเฮ้ยกูว่ากูสิหยังมากินน้ ๆบ่ต้องกินดอกเลย
ไปห้องไปห้องเนาะบ้านนี้ถ้าอยากนอนห้องไหนก็นอน
ป้าโถหุ่นมันกระเปะเวอร์เลย
อืม แม่น
โอ้ย เฮ้ยมึงได้ผัวแล้วมึงก็เอาหุ่นมึงมาให้กูซะกูยังโสด
อืม
ดู
อืมเขาส่งอยู่แพทย์ศิลป์ยังก็ได้
เออตีนตีนตีนสีกาแฟมันเข้ากัน
พีเดอร์คนเลือกอยู่พีเดอร์
ว้าว
เครดิตอยู่พุ่นว่ะ
สวยเลยเอ้ย
เออ เออ เน็ตมันดี เสือกับเสือมาน้ำสินนี่แต่ว่า
ใครมีเข็มขัดแน่หนึ่ง
เข็มขัดแน่
ว่ามีอยู่บ่
มันกับ มันกับสิมีบ่บานี่ค่ะบ่เดียว
เข็มขัดบ่มีหมอบ่มีแต่ยาใส่ความสามารถ
ไผมีเข็มขัด นี่แหลมไผมี
บ่มันมันมีแต่
เราเบา
เข็มขัด
เดียว
กำลังมาพี่น้อง
ใส่ความสามารถเอา
แต่ว่ามา
หน้าหมดแต่ละคำ
เอาลงเออได้ได้ได้เลยอยู่นั่นนี่
ได้เลย บื้ยแนมมาแนมมาแนมหน้ามาว่าซั่น ให้ยิ้มยิ้มยิ้มงามเลย เอ้ย แบบเห็นใน TikTok ก็ได้เห็นแต่ทางหลังก็ได้ เราก็งาม
<laughs>
แน่ออกมา
สู้
งามงามงาม
อยากเอาส้มพงเอาเอายืนยืนอยู่หันแหละ
ทรงผมกับ
เขาเจ้ามาหลายเติบเนาะปะลุง
ได้แม่อันนั้นป้าแม่เออแม่ไม่ต้องปาก
คนหลายเนาะ
ออกไปยุ่ง
เอาโลดเอามันโลดมันยังขาดมันบ่ได้ยากไป
อาหารการกินกับปะลุง มาทางนี้กับผู้ล่างถ้วยซอยกันเด็กๆพอไอคิวก็ล้างถ้วยเนาะ
ยังไง ถ่ายเอาแม่ร้อยยี่มาถ่ายเอา
ถ่ายดิ
ถ่ายเอาไป
มีคนหลังถ้วยแล้วมันเอาเอาบัว
สบายดีพี่น้อง รายการไลฟ์เสียงแก้ว กินกับพุ่นพักกินแก้วอยู่
มารถใหญ่ห้าคันพู้ปะลุง อืม เจ้ายืนอยู่นอกพู้น เจ้าบ่าวลง
ไปไสเดี๋ยวนี้ ไปไส ไปไส เรือนซุย
น้ำ
<laughs> เอาตามแก้วดองสองสั้นทาบทามกัน ค่าดองนั่น หากแต่ว่าอยากเว้าในนี่เด้อ เรื่องใครขอนี่ขอได้ก็แม่นบ่ได้ แม่นเอาขอบ่ได้ก็แม่นเอาบ่ได้ส่ง
ได้หรือบ่ได้ก็บ่มือแล้วมื้อนี้
เอาสิเว้าเนาะเอาสิเว้า ร้อยล้านพันล้านก็สิลงมาหมองเว้ากันนั่นแหละเนาะ
ตอนนี้กำลัง
แล้ว
เว้าค่าดองเนาะปะลุง
เว้าตัวนี้ งามๆโลดมันแล้ว งานซะมันจังบ่เสียเวลา ก็อยากให้เขานั่นสร้างลูกผู้ขึ้นแน่ ถ้ามันง่ายก็สร้างลูกผู้ขึ้นง่าย เออ ค่าดองแสนหนึ่งมองเอาโลดตามเว้ากัน หับดี เออ คันว่าหับแหละ ขึ้นพ้องมือคอนี่สามหมื่น และขึ้นพ้องมือแต่งนั่น สี่หมื่นกับคำบาทหนึ่งมือแต่ง เออมือขอนี่ขึ้นสามหมื่น และข้างในปึ้มในซอนั่นสามหมื่น เออตามเว้ากัน หับดี เออ กันว่าหับแล้วก็ถือว่าแล้วแหละเนาะตัวนี้ ยังแต่ฮีที่เว้าให้ฟังตัวนี้ขอบ่ได้เว้าให้ฟังซื่อๆ อันเย็นเย็นก็เย็นก็มีผู้กิน สมัยกูมือนี่มันบ่ค่อยจะเปลืองปานใด เออ เออเพิ่นหลับเด้เพิ่นเว้ากันแล้วแหละ เออ และบัดนี้ยังแต่ฮีที่เว้าให้ฟัง คือว่า สัตว์มีหัวตัวมีเลือดน่ะสี่ตัว ได้มาแล้วตัวหนึ่ง ยังค้างอยู่สาม สามนั่นหนึ่งหัวผักซู ตัวที่สองนั่นหัวสินห้าง ตัวที่สามน่ะควายบักทุน สองปีห้ามสามปีหม้อ เอออันนั้น เว้ากันกับแก้วกับดอง เออสิเป็นงัวบ่หรือว่าสิเป็นเงินลูกเต้าหาได้แหละเด้อว่าแต่มาพอว่าแล้วเลยเด้อ เพิ่นมามอบแล้วแหละเจ้าโคตรก็แล้วเจ้าโคตรก็บ่ค่อยมาถามบ่ได้ดอก
ว่าจะได้เป็นสิจดไว้อยู่ดอกบ่มีก็ขอตื่มขอนี่แหละเนาะ
เออขอก็ขอน้ำดอง เออเว้ากันจังว่า
เออว่าเจ้าโอ้ยบ่เห็นมาหมอบ
แต่ผ้าเขาน่ะสิบห้าผ้า บาแตง พระเข่าสิบหาผ้านั่นผ้าไก่สองผ้าผ้าพ่อผ้าแม่ เออแล้วผ้าเป้เพิ่นห้องผ้าเป้เนาะเอาเงินใส่นะ สิบสามผ้า ผ้าละร้อย เป็นเงินกะ พันสาม อันนั้นผ้าผ้าเข่าสุโคตลุงตาคันเฮาสิแต่งเป็นผ้าเข่ามามันก็ยากมันลำบากเลยตัดออกให้เป็นผ้าเป้ เอาเงินกับไก่สองตัวมามอบให้ทั้งจอทั้งนี้เฮ็ดก็ได้ มือมามอบงัวนะ นั่นแหละ สิบห้าผ้าผ้าไก่สอง ผ้าพ่อผ้าแม่ผ้าไก่นะผ้าเงิน เออบ่มีเงินมีแต่ไก่ และผ้าเงินนั่น สิบสามผ้าผ้าละร้อยบาท หรือว่าหกสิบห้าพัน กีบนี่แหละ เออคันเจ้าน้อยปฏิว่าเป็นคนไทยบ่คือว่าแต่เงินบาทแท้เพราะว่า เพราะว่าค่าดองคือว่าเงินบาทได้เนาะ เออคันบ่เงินบาทเอาหกสิบห้า พันใส่ผ้าแต่ละผ้ามันก็แล้ว เออ
ถามนะเขาถามว่าเจ้าเจ้าไหน นี่ว่าเอาอ่อนเราก็พอดีเปียงแล้วเอาอ่อนจะทำ ถามได้นะพอดีสีเปียงบอกเออ เออว่าเรื่องเขาตอบก็เจ้าเลยเจ้าเจ้าเขาตอบ
ตากนะแม่นมือแต่งงาน ตากมือแต่งงานหัน ก็ให้เมียตากผัวเออบ่ให้แพ้ให้เพื่อน กับเมียมันก็ได้ตากไปแล้ว คันว่า คันถามแล้วก็บอกคันบ่ถามก็ถือว่าเสนอ แล้วแต่เจ้าของข่อยนี่ บ่ได้กอดเด้อเพราะว่ามันก็ถามสมองสมองหัวดอก เออ